ต่อไปเราจะทำในส่วนของใบแจ้งหนี้บริการค่ะ แต่เนื่องจากเรายังไม่ได้บันทึกข้อมูลของส่วนของบริการ เราก็จะต้องไปเพิ่มข้อมูลบริการก่อนในที่ฐานข้อมูลค่ะ เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ มาที่ฐานข้อมูล แล้วก็เลือกสินค้าค่ะ พอมาหน้านี้แล้วเราจะเห็นว่าเรามีสินค้าอยู่แล้วใช่ไหม เราจะต้องเพิ่มไปที่บริการค่ะ ก็จะไม่มีบริการเราก็จะกดเพิ่มบวกด้านบนค่ะ ก็ใส่รหัสบริการค่ะ แล้วก็ชื่อบริการค่ะ ของเราเป็นขายหนังสือก็ขอเป็นส่งพัสดุแล้วกัน ต้นทุนค่าแรงหรือก็กับค่าบริการแล้วก็กำหนดเองได้เลยค่ะ ต้นทุนค่าแรง50ค่าบริการ80ค่ะ พอบันทึกเสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ พอเราก็จะมีของพาร์ทบริการแล้ว เราก็ไปที่หมวดขายนี้ แล้วก็เลือกใบเสนอราคาค่ะ กดเพิ่มบวกค่ะ เราจะเข้ามาหน้านี้เราก็จะเลือกเพิ่มสินค้าหรือบริการค่ะ เราจะเลือกไปที่บริการนะคะ ก็จะขึ้นบริการที่เราบันทึกไว้ครั้งที่แล้วค่ะ ส่งพัสดุ เลือกมา1อัน แล้วก็กดย้อนค่ะ ก็จะเป็นการให้บริการส่งพัสดุ ก็จะมีค่าบริการรวมแวตแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็กำหนดส่งของ แล้วก็ยื่นราคาถึงวันที่ค่ะ เรากำหนดส่งของค่ะวันที่20ราคาค่ะ แล้วก็กำหนด credit term ล่วงหน้าได้ค่ะ เมื่อเช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเราก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นใบเสนอราคาค่ะ พอเรามีใบเสนอราคาแล้ว เราก็จะไปที่ใบแจ้งหนี้หรือบริการค่ะ แล้วก็กดเพิ่มเอกสารค่ะ แล้วก็พอมาที่หน้านี้แล้วเราจะเลือกไปที่ invoice ใบเสนอราคาที่เราทำเมื่อกี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะมีใบเสนอราคาที่เราทำครั้งที่แล้วค่ะ กดเข้าไปก็จะมีนี้ขึ้นมา ตรวจเช็คข้อมูลเรียบร้อย วางเงินมัดจำก็สามารถใส่ได้ค่ะ พอข้อมูลเราเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นการรับเงินเชื่อที่เราเลือกไปค่ะ